สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องนะคะ วันนี้แม่เพนก็มาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องคือเก่านะคะ ของวันที่ 6 ธันวาคม 2567 เด้อจ้ะเนาะ มื้อนี้แม่เพนก็ได้นำเสนอนะคะ แนวทางฮานอยและลาวคักๆ ของสี่เซียนให้ไปหมดแล้วเนาะ ทั้งฮานอยและลาว ส่วนคลิปนี้แม่เพนจะพา FC ทางช่องมาตามเอาแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกเนาะ ของเจ็ดสำนักนะคะ ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคยังบ่ทันให้มาเทื่อเนาะ เพิ่นว่าขอพักก่อนฮานอยเนาะ จะให้แค่ลาวมาก่อนนะคะ FC โอเคเนาะ ก็เอาตามเพิ่น เพิ่นอาจจะยุ่งก็ได้เนาะ อาจจะบ่มีเวลาคำนวณให้เนาะ จั่งซี้ก็เฮาก็แบ่งเวลาให้เพิ่นแหน่ค่ะเนาะ ส่วนรัฐบาลไทยเนาะ ของอาจารย์ต้อยกับของแอดอ้อยพารวยเนาะ แม่เพนเพิ่นได้ส่งมาให้แล้วชุดคัดเน้นนะคะ แต่ว่าแม่เพนยังบ่มีเวลาจะลงให้นะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งมื้อใดมีเวลาแม่เพนจะลงให้ทันทีเลยเด้อจ้ะเนาะ เนี่ยค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นหมดเฮาก็มาเบิ่งผลฮานอยและผลงานของแต่ละสำนักกันก่อนว่าเมื่อวานนี้ แต่ละสำนักจะออกมาได้ดีส่ำใด มาเบิ่งนำกันค่ะ มาเบิ่งผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ บนออก 208 ล่างออก 00 ส่วนฮานอยปกติบนออก 300 ล่างออก 56 เนาะ และฮานอย VIP บนออก 276 ล่างออก 86 นะคะ FC อ่ะ FC ทางช่องก็มาเบิ่งค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ฮานอยรวมของแอดอ้อยพารวยให้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 7 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองนะคะ จับคู่เข้าที่ 76 นะคะ ตรงๆ บนของนอยพิเศษนะคะ เข้าหนึ่งฮานอย เมื่อวานนี้เข้าชุดรองนะคะ ชุดเน้นบ่เข้าเด้อจ้ะเนาะ ส่วนของพ่อเกรียงมาอีกแล้วค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกันทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ ก็คือ 86 ล่างของนอย VIP และ 76 บนของนอย VIP นะคะ มาด้วยกันแล้วก็มาบนล่างเลยนะคะ FC พ่อเพิ่นว่าลูกพ่อคิดคำนวณได้ตัวเก่าเนาะ ก็เลยได้มา 678 ตัวเดิมของเมื่อก่อนนะคะ FC เลยมานำกันซ้ำเนาะ นอย VIP และจับคู่เข้าชุดเน้นด้วยก็คือ 80 หรือว่า 08 นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ของพ่อเกรียง ส่วนของแม่ลิ้วให้มา 2 กับ 5 ก็มาที่ 5 นะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า สุดใจพารวยให้มา 7 เม็ดเดียว 7 มานะคะ จับคู่ก็บ่เข้า มีแค่ 75 เนาะ 76 บ่มีนะคะ ส่วนของอาจารย์ไสววิ่งรูด 0 รอง 4 ก็มาตัวเด่น 0 นะคะ 0 มาทั้งสองฮานอยเลยเนาะ ฮานอยพิเศษเด้งบนล่าง ฮานอย VIP ฮานอยปกติก็เข้าบนนะคะ 00 นะคะ นี่ค่ะ มาตัวกันเนาะ เพิ่นให้มาก 4400 กับ 13 ก็เข้าที่ 00 มาสองฮานอยเลยนะคะ 0 จับคู่ชุดข้างบนให้แค่ 09 เนาะ เพิ่นเลขออก 08 นะคะ ส่วนฮานอยรวมตาปากน้ำโพ 1 กับ 4 บ่มานะคะ หลุดค่ะ ฮานอยแยกของตาวิ่งรูดมาทั้งสอง มาสองฮานอย จับคู่บ่เข้าเนาะ ของอันเขาฝากมาจักไปไส สงสัยคำแพงเอาไปดีเล่นให้เล่นให้แน่ๆ เลย บ่เห็นค่ะ หาบ่เห็นเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังนะคะ FC ก็ของเขาฝากมาเมื่อวานนี้วิ่งรูดก็เข้านะคะ จับคู่เข้าหรือบ่เข้า FC บอกแม่เพ็ญแหน่ แม่เพ็ญก็จำบ่ค่อยเก่ง จำบ่ค่อยได้ค่ะ ความจำสั้น ความจำน้อยเนาะ เฮาก็มาเอาตัวเลขแนวทางวันที่ 6 ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกันก่อนค่ะ วันนี้ตาปากน้ำโพให้มานอยพิเศษรูดที่ 3 กับ 6 จับคู่ให้มี 35 38 65 68
ทำงานอยู่
ส่วนฮานอยปกติ ให้รูด 9 กับ 2 จับคู่ที่ 92 95 22 25 ชุด 3 ตัวบน 292 และ 925 ส่วนฮานอย VIP ให้รูด 2 กับ 5 จับคู่ที่ 28 21 58 51 ชุด 3 ตัวบน 251 แล้วก็ 528 เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ของตาทำผลงานออกมาได้วิ่งรูด 2 ฮานอย นอยปกติและ VIP แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนมื้อนี้ให้มาแล้วก็ FC ทางช่องพิจารณาเอากันเด้อค่ะ เฮามาต่อค่ะ ฮานอยแยกของเขาฝากมาวันนี้ นอยพิเศษรูด 3 กับ 4 จับคู่ 36 37 46 47 ชุด 3 ตัวบน 347 แล้วก็ 436 ส่วนฮานอยปกติให้รูด 0 กับ 1 จับคู่ 00 01 10 11 ชุด 3 ตัวบน 011 และ 100 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 6 กับ 7 จับคู่ที่ 62 63 72 และ 73 ชุด 3 ตัวบนก็คือ 673 และ 762 นั่นเองนะคะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าแม่เพ็ญบ่มีอันตัวเก่ามาเทียบให้เบิ่งเนาะ ของเขาฝากมา สงสัยคำแพงดึงไปเล่นแน่นอนเลย เมื่อวานนี้เพิ่นพาหมู่มาเล่นเฮียนค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอให้แม่เพ็ญด้วย โอเคนะคะ ตามนี้ก็ไปต่อที่ฮานอยรวมกันเลยเนาะ วันนี้ มาแล้วค่ะ มาแล้วฮานอยรวมตาปากน้ำโพ วันนี้ให้วิ่งรูดที่ 2 กับ 5 นะคะ จับคู่ที่ 21 22 25 และ 28 แล้วก็ 51 53 55 และ 59 นะคะฮานอยรวมตาค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของตาฮานอยรวมให้ 1 กับ 4 หลุดนะคะบ่เข้า มื้อนี้ก็แก้มือใหม่เนาะค่ะ ให้วิ่งรูดที่ 2 กับ 5 จับคู่ที่ 21 22 25 และ 28 51 53 55 และ 58 59 นะคะ FC เว้าผิดค่ะ มาต่อของแอดอ้อยพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้เด่นที่ 3 รอง 8 นะคะ ส่วนเลขวินมี 3 0 8 4 5 6 จับคู่ให้ 31 34 35 36 82 83 85 และ 87 จะเน้นให้ 5 คู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 31 34 35 83 และ 87 เนาะ ส่วนชุด 3 ตัวบน 835 และ 234 แล้วก็ 087 นะคะ ของแอดอ้อยพารวยนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของแอดอ้อยพารวยก็เข้าตัววิ่งตัวรูดตัวรองเนาะ จับคู่เข้าชุดรองเหมือนกันก็คือ 76 นะคะ ของนอยปกติเนาะ นอย VIP เว้าผิดค่ะ FC ทางช่องค่ะ อย่าลืมว่าของแอดอ้อยพารวยเข้ามาแล้วจักมื้อแล้ว 5-6 มื้อแล้วเนาะ ฮานอยรวมค่ะ เขาติดต่อกันหลายมื้อแล้วก็ให้เบิ่งพิจารณาเอานะคะ เพราะว่าเลขเพิ่นชอบเข้าชุดเน้นนะคะ ชุดรองก็เบาๆ กันบ้างเนาะ ถามว่าหลายคู่ แต่ว่าแม่เพ็ญว่าบ่หลายเนาะ ทั้งหมดมีแค่แปดคู่นะคะ ของเพิ่นเนาะ แปดคู่ ก็แล้วแต่ FC ทางช่องพิจารณากันเอาค่ะเนาะ อ่ะ งวดนี้ก็ได้มาเด่น 3 รอง 8 จับคู่ 31 34 35 36 82 83 85 และ 87 เน้นห้าคู่เหมือนเดิม 31 34 35 83 และ 87 นะคะ นี่ค่ะ ชุด 3 ตัวบนก็จะมี 835 234 087 เนาะ อ่ะ แคปหน้าจอฮานอยรวมก่อนค่ะ ของตาปากน้ำโพและแอดอ้อยพารวยเด้อจ้ะเนาะ เอ้า รางวัลมาแต่ไสคือหลายแท้บัดนี้ อ่ะค่ะ FC ไปต่อของพ่อเกรียงค่ะ ฮานอยรวมวันนี้พ่อให้วิ่งรูดเด่นมา 3 ตัวก็คือ 5 6 7 นั่นเองนะคะ ชุดเน้น 67 68 69 78 79 58 ชุดรอง 59 เม็ดเดียวเด้อจ้าเนาะ ของพ่อเกรียงค่ะ เมื่อวานนี้จับคู่ให้เข้าชุดเน้น 1 ฮานอยก็คือ 80 หรือว่า 08 นอยพิเศษบนเนาะ ส่วนวิ่งรูดมาด้วยกันเลย ฮานอย VIP เด้งบนล่างเนาะ สามตัวก็มาด้วยกัน งึดหลายค่ะ มาตลอดเนาะ FC ทั้งช่องพิจารณากันดีๆ นะคะ อ่ะ ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูดที่ 5 6 7 เนาะ 5 6 7 เน้น 67 68 69 78 79 58 รองมาก็คือ 59 เม็ดเดียวเนาะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสววันนี้ค่ะ วิ่งรูดบนล่างเด่น 9 รอง 3 นะคะ เมื่อวานนี้อาจารย์ว่า โอ้ย ทะแม่งทะแม่ง 00 คือสิมาอยู่ดอก เพิ่นว่า มาอีหลีให้เพิ่นทั้งสองนอยเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นให้มาเด่น 9 รอง 3 นะคะ จับคู่ 91 92 94 97 93 31 32 34 37 แล้วก็ 36 กัน 99 44 และ 33 ด้วยจ้ะเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้อาจารย์ไสวก็ทำผลงานออกมาได้ 2 ฮานอยเนาะ ชุดกันก็คือปกติและพิเศษนะคะ 00 ค่ะ ทั้งบน บนของนอยปกติ ล่างของนอยพิเศษเนาะ เด่น 00 มา 2 ฮานอยเนาะ นี่ค่ะ ส่วนวันนี้เด่น 9 รอง 3 จับคู่ที่ 91 92 94 97 และ 93 31 32 34 37 และ 36 ชุดกันก็จะเป็น 99 44 และ 33 เนาะ อ่ะ มาแคปหน้าจอกันต่อเลยค่ะ พ่อเกรียงและอาจารย์ไสวนะคะ อ่ะ ได้กันหรือยัง ไปต่อนะคะ สุดใจพารวย วันนี้วิ่งรูดฮานอยรวมให้มา 8 ตัวเดียวนะคะ 8 ตัวเดียว จับคู่ 80 81 82 90 91 92 ส่วนเมื่อวานนี้ให้มา 77 มา 1 ฮานอย ก็คือฮานอย VIP แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ส่วนมื้อนี้ให้มาวิ่งรูด 8 ตัวเดียว จับคู่ที่ 80 81 82 90 91 และ 92 นะคะ ได้แล้วก็ไปต่อที่ แม่ลิ้วพารวยให้วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 6 จับคู่ชุดเน้น 34 45 46 47 และ 58 ชุดรอง 36 37 69 นะคะ แม่ลิ้วพารวยค่ะ ส่วน ส่วนเมื่อวานแม่ริวให้วิ่งรูด 2 กับ 5 5 มา แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนมื้อนี้ให้มาวิ่งรูดที่ 4 กับ 6 ชุดเน้น 34 45 46 47 58 ชุดรอง 36 37 และ 69 นะคะ FC มาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ ของสุดใจพารวยแล้วก็ ได้แล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเอาเลขความฝันแม่เพ็ญมาให้เบิ่งเนาะ เพื่อ FC ทั้งช่องได้เอาไปพิจารณากันทางฮานอยนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ FC นี่ค่ะ แม่เพ็ญก็ฝันว่ามีคนขับรถเคลื่อนรถเนาะ ไปลงคลองนะคะ FC ลงคลองหรือสระอีหยังสักอย่างนี่แหละว่าเป็นน้ำเนาะ แล้วก็ทะเบียนรถก็ 3649 เนาะ พิจารณาเอา มักตัวใดก็คัดเลือกเอานะคะ ฮานอยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนลาวพัฒนาแม่เพ็ญก็ลงอยู่ที่ช่องคลิปพหัส channel ไปแล้วเนาะ คลิปสี่เซียนไปแล้วนะคะ FC คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆ นะคะ แม่เพ็ญก็บ่มีหยังมาฝาก ได้แต่ตัวเลขมาฝากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญรัวๆ ด้วยจ้า สวัสดี